แม่ของนางเอกนั้นเธอก็ได้ขอให้นางเอกของเราเนี่ยเอาข้าวไปให้เพื่อนสมัยเด็กที่อยู่ข้างบ้านหน่อย กลัวมันจะหิวแล้ว และน้องนางเอกของเรานั้นเธอก็เป็นเด็กดีเอาข้าวไปให้เพื่อนตามคำที่แม่ขอไว้ แต่บ้านเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่ แถมประตูก็ไม่ได้ล็อก เธอก็เลยถือโอกาสนี้เนี่ยถือวิสาสะเข้าไปในบ้านเลย และในขณะที่เธอนั้นขึ้นไปชั้น2ของบ้านก็เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง แล้วพอเปิดประตูห้องเข้าไปพาแม่งเจอเพื่อนสมัยเด็กนั่งเชนเกียร์อยู่ชั้น2และต่อจากนั้นเนี่ยเพื่อนสมัยเด็กของน้องเนี่ยก็ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยโอ้โหมั่งมืออาชีพชิบหาย หนังนี้ก็ยังไม่ปิดเปิดคาไว้อย่างนั้นเลยโอ้โห ใจมึงนิ่งมากไอ้หนุ่ม และยังมีหน้ามาบอกว่าวันนี้อากาศร้อนจังนะและหลังจากนั้นนางเอกของเราเนี่ยก็ทำตัวไม่ถูกสับตีนแตกจากบ้านเพื่อนไปถึงเยาวราชถือว่าชิบหายกันไปหลอมๆซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเรื่องราวก็จะเกิดขึ้นกับน้องนางเอกของเราที่เธอนั้นก็เป็นสมาชิกของชมรมวรรณกรรม และชมรมเชียร์เนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรมากเป็นพิเศษก็อ่านวรรณกรรมไป แต่วรรณกรรมที่พวกเธอเนี่ยเอามาอ่านเนี่ยมันเป็นวรรณกรรมที่เป็น 18 บวกอ่ะโอ้โห และก็จะเกี่ยวกับเรื่องความรักซะส่วนใหญ่ และพอพวกเธออ่านกันปุ๊บเนี่ยก็ได้เกิดความอยากรู้อยากลองทุ้มอยู่ในใจอยู่ในจิต และน้องนางเอกของเรานั้นเธอก็ได้มีเพื่อนสมัยเด็กหรือว่าพระเอกของเรา ซึ่งก็คือไอตัวที่นั่งโซดอยู่ในห้องนั่นแหละ แต่เขาเนี่ยก็เป็นหนุ่มหล่อที่สาวๆนั้นก็ชื่นชอบถูกใจ สาวๆนี่คือติดกันแจ ถึงขั้นที่ว่าเวลาพระเอกของเราทักทายน้องจินตลาของเรานั้น สาวๆที่เขาคุยด้วยเนี่ยก็หันมาจ้องเขม็งตาลุกเป็นไฟเลยทีเดียว และเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างน้องนางเอกกับกลุ่มเพื่อนในชมรมวรรณกรรมนั้นจะเป็นยังไง เพราะว่าก็จะมีเรื่องราวของความรักหลากหลายรูปแบบ ที่ก็จะไม่ใช่แค่ของน้องนางเอก แต่ก็รวมถึงเหล่าสมาชิกของชมรมวรรณกรรมด้วย แถมยังมีดราม่ารักสามเศร้าอยู่ด้วยอีกต่างหาก ความรักแม่งวุ่นวายชิบหาย ชอบเพื่อนสมัยเด็กชอบคนที่เพื่อนชอบ ชอบเพื่อนร่วมชั้นเดียวกัน ชอบคุยกับคนที่ไม่รู้จักหน้า ชอบคุณลุงหนวดจิ๋มไล่คุณลุงหนวดจิ๋มแม่งเสือกเป็นโลลิคอนอีกต่างหาก สุดท้ายเนี่ยก็มีชอบจานและไอ้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็เกิดขึ้นกับคนในชมรมวรรณกรรมแห่งนี้ด้วย เรื่องราวมันก็วุ่นวายประมาณนี้เลย พวกมึงต้องไปลองหาดูกันกับอนิเมะเรื่อง Araburu Kisetsu no Otome domo yo หรือชื่อไทยก็คือถูกเห็นแล้วทำไมยังไงเขาก็เทพมันไม่มีหรอกคือตั้งเอง